พบกันสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะครับท่านผู้ชมนอกจากจะมีรถสวยๆดีๆเข้ามาแล้วนะครับเรายังมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันด้วยครับ Benz NK Star Fest 2025 นะครับโอกาสเดียวที่คุณจะได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆนะครับพร้อมรับข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธนะครับ
ดาว
5% ทุกรุ่นทุกคันฟรีประกันชั้น 1 1 ปีเต็มนะครับพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับสนใจนะครับสามารถเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ www.benznk.com นะครับรถเบนซ์สวยๆกว่า
สน ที่
200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกห้ามพลาดกันเลยนะครับและอัปเดตรถเข้าใหม่สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ EP ที่ 262 นะครับมีรถสวยๆรอท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียว 6 คันครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับรถคลาสสิก 1 ใน 10 คันในประเทศไทยนะครับสวยงามจริงๆนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 นะครับ Jaguar XJ6 3.0L Executive LWB Long Wheelbase นะครับมาพร้อมสีบลอนด์เงินนะครับ Liquid Silver Metallic คันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift ด้วยนะครับใช้รหัสชื่อรุ่นว่า X358 นะครับมีผลิตเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับนั่นก็คือปี 2008 กับ 2009 นะครับรุ่นนี้มีในไทยไม่เกิน 10 คันนะครับและสเปคสวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมีไม่เกิน 2 คันเท่านั้นนะครับคันนี้สภาพสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน V6 3.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 238 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะครับสวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวจากัวนะครับกระจังหน้านะครับชุดแต่งฝากระโปรงหน้านะครับริ้วเหลี่ยมของตัวรถนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับได้ไฟหน้า Bi-Xenon headlamp นะครับมาพร้อมกับล้อ Optional Callisto นะครับสวยงามเลยทีเดียวรูปทรงรถเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นตัว LWB หรือว่า Long Wheelbase นะครับไซส์ตัวถังกว้างแล้วก็ยาวนะครับสวยงามด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับคลาสสิกมากๆเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ยเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้จะเป็น warm charcoal ดำหม่นๆหน่อยนะครับสวยงามคลาสสิกมากๆตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาล burl walnut นะครับในส่วนของตัวชุดแต่งของตัวรถต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆนะครับพวงมาลัยเป็นตัวจากัวรุ่นตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ memory นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นอนาล็อกสภาพสวยงามเลยทีเดียวส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ Command 7 นะครับมี touch screen แล้วนะครับท่านผู้ชมแอร์เนี่ยปรับได้ 2 โซนนะครับ Dual Zone แยกหน้าหลังกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อม Executive Package นะครับชุดเครื่องเสียงนะครับ Full Set เลยทีเดียวนะครับมูลค่ากว่า 80,000 บาทนะครับตัวถังรถเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบาขับขี่คล่องแคล่วเลยทีเดียวนะครับสวยงามสมบูรณ์แล้วก็วิ่งน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า XJ คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 09 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กับ 5,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมอยู่หลัก 10 ล้านเลยทีเดียวมาในวันนี้ราคาสุดพิเศษนะครับเหลือเพียง2ล้าน5แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับที่ SUV ทรงใหญ่นะครับแบรนด์สุดพรีเมียมรุ่นสุดหรูกันบ้างนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Lexus 450 H Plus นะครับมาพร้อมกับรุ่นตัวท็อปพรีเมียมนะครับคันนี้ได้สี Sonic Titanium เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์นะครับที่ได้รับความนิยมในเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Lexus Thailand เลยทีเดียวนะครับเป็นรุ่นตัวท็อปพรีเมียมนะครับของตัว RX นะครับคันนี้ได้ขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid 2.5 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 185 แรงม้ามาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับหน้าหลังแยกกันเลยทีเดียวนะครับทำให้แรงม้ารวมของตัวรถนะครับอยู่ที่ 304 แรงม้าขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 นะครับชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ 87 กิโลเลยทีเดียว ถือว่าเป็นระบบผสมผสานที่ลงตัวแล้วก็ใช้งานสะดวกเลยทีเดียว ได้ชุดแต่งตัวท็อปรอบคัน ได้ไฟหน้านะครับเป็น 3 LED นะครับสวยงามพร้อมระบบ Adaptive กระจังหน้าสุดสวยนะครับพร้อมสัญลักษณ์ Lexus นะครับล้อแม็กอลูมิเนียมนะครับขนาด 21 นิ้วเต็มซุ้มล้อเลยทีเดียวรูปทรงมองจากทางด้านข้างเนี่ยนะครับจะมีความสปอร์ตนะครับผสมผสานความเป็น SUV แล้วด้านท้ายไฟท้ายก็บอกได้เลยนะครับว่าสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆ เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับตัดเย็บนะครับเป็นหนังผสมกับตัวหนัง Alcantara นะครับแล้วก็เดินด้ายแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมปุ่มปรับต่างๆนะครับครบเลยทีเดียวหน้าจอนะครับเป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นตัวระบบ touchscreen ขนาด 14 นิ้วใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ครบเลยทีเดียว และยังมีระบบนำทาง Navigation System นะครับเชื่อมต่อ Bluetooth Wireless Charger นะครับถือว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบความต้องการในรถยุคสมัยใหม่เลยทีเดียวในส่วนของความปลอดภัยก็มาครบเช่นกันนะครับระบบช่วยขับขี่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับมือหนึ่งป้ายแดงรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมราคาเนี่ยอยู่ที่5ล้านกับ 90,000 บาทคันนี้วิ่งไปไม่เยอะเลยนะครับแต่ว่าประหยัดไปอีก1ล้าน5แสนบาทคุ้มๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2023 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Lexus Thailand ถึงเดือน 10 ปี 2027 นะครับกับราคาสุดพิเศษที่BNKตั้งไว้นะครับเพียงแค่3ล้าน5แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้เป็นตัว SUV ไซส์เริ่มต้นขนาดเริ่มต้นนะครับแต่ว่าได้รุ่นตัวท็อปในราคางบประมาณไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 นะครับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Cirrus White นะครับและนี่คือ SUV นะครับตัวเริ่มต้นรุ่นก่อนล่าสุดนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวท็อป AMG เลยทีเดียวนะครับใช้รหัสว่า 250 มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดที่ 211 แรงม้านะครับ Body Part AMG รอบคัน คันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift โดดเด่นด้วยกระจังหน้านะครับ และได้ไฟหน้าแบบ LED High Performance นะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วสีดำตัดกับสีรถสวยงามมาก ๆ นะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package รูปทรงรถเนี่ยยกสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ายังเป็นรถไซส์เล็กขับขี่คล่องแคล่วเลยทีเดียวนะครับ ไฟท้าย LED นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงและทรงเบาะนะครับ ก็จะเป็นทรง Artico Black ด้วยนะครับ เป็นหนังสลับกับตัว Alcantara ได้แบบนี้ไปนะครับ คุ้มเลยนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังพวงมาลัย multifunction 3 ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าจอคอนโซลกลาง MB20 พร้อมการเลือกโหมดการขับขี่ให้เลือกอย่างครบครันเลยทีเดียว Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB ครบเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ และรุ่นนี้เป็นเพียง 1 คันที่เบนซ์ NK เท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังตามหารถไซส์เล็กราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทคันนี้แนะนำเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 60,000 กับ 6,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 950,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ E-Class W213 รุ่นนี้ราคาเปิดตัวเนี่ย 4 ล้านกว่าเลยนะครับท่านผู้ชมมาในวันนี้หั่นราคาลงกว่าครึ่งคุ้มสุดคุ้มเลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 นะครับ Mercedes-Benz E 300e Plug-in Hybrid AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White และนี่คือ E-Class รุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น W213 นะครับ เป็นตัว Minor Change Facelift และเป็นรุ่น Plug-in Hybrid รุ่นที่เสถียรแล้วนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ใช้งานดีมากๆเลยทีเดียว มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ4สูบ 2.0 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าอีกนะครับท่านผู้ชมเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง วิ่งได้ไกลอยู่โดยประมาณ 50 กิโลนะครับทำค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวคันนี้เป็นตัว top option และตัวท็อปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมือหนึ่งเนี่ยราคาเปิดตัวอยู่กว่า 4 ล้านเลยทีเดียวนะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว รูปทรงรถที่เป็นซีดาน 4 ประตูไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว panoramic glass roof ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้าย LED รุ่นใหม่ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับทั้งคอนโซลตำแหน่งที่นั่งต่างๆเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง 360 องศาพวงมาลัย Multi Function นะครับ3ก้านท้ายตัดมี Paddle Shift ด้วยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ MBUX Touchscreen พร้อมการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียวไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานในงบประมาณไม่ถึง 2 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กับ 1,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นครับโฉมล่าสุดท็อปสุดนะครับ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG W206 นะครับรุ่นล่าสุดปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White โมเดลล่าสุดนะครับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเป็นรุ่นผสมผสานเครื่องยนต์และตัวระบบไฟฟ้ารุ่นล่าสุดใช้งานดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับรุ่นนี้วิ่งได้ไกลโดยประมาณนะครับ100 กิโลแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเป็นตัว top option ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับกระจังหน้านะครับเป็นลายใหม่นะครับ Star Pattern Grille ได้ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยพร้อมระบบใหม่นะครับเป็นตัว digital light ด้วยนะครับด้านข้างของตัวรถก็มีความสวยงามเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัว Mac AMG นะครับขนาด 18 นิ้วลาย 5 ก้านคู่สุดหรูเลยทีเดียวนะครับรูปทรงรถก็จะเป็นซีดานนะครับไซส์จะเล็กกว่า E-Class นิดหน่อยแต่ว่ารุ่นใหม่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย LED รุ่นใหม่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำแดงนะครับและสเปคสีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมขายดีเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้องถอยหลังพวงมาลัย Multi Function 3 ก้านท้ายตัดในรูปแบบใหม่นะครับรุ่นนี้ได้พวงมาลัยแมงปอแล้วนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางสวยงามโดดเด่นขนาดใหญ่ใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับเป็นระบบ MBUX พร้อมระบบ Touchscreen การเชื่อมต่อครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Navigation Radio Media นะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับใช้ Bluetooth เชื่อมต่อได้แล้วนะครับมีระบบ MMC ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light นะครับโหมดการขับขี่ระบบความปลอดภัย ครบสมบูรณ์ที่สุดของ C-Class เลยทีเดียวคันนี้ประหยัดจากมือหนึ่งป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมหลักล้านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่3,200,000 บาทนะครับแต่ว่ามาในวันนี้ไม่ถึง 2 ล้านบาทสุดคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2023 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อมการันตีจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 6 ปี 2026 กับราคาสุดพิเศษที่BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นครับคันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับมากับรถอเนกประสงค์รูปทรงโดดเด่นนะครับสมรรถนะดีเยี่ยมในราคาหลัก 800,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG Estate นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับและนี่คือ C-Class นะครับท่านผู้ชม W205 นะครับรุ่นก่อนล่าสุดและทรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นทรง Estate นะครับยุคสมัยแบบนี้เนี่ยนะครับไม่มีแล้วคันนี้รถหายากเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ 30 กิโลนะครับ Body Part AMG รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG สีดำขนาด 19 นิ้ว รูปทรงรถมองจากทางด้านข้างนะครับจะเพิ่มในส่วนของหลังคา มีความสูงเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เก็บสัมภาระเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับด้านท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับช่องเก็บของนะครับเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้แบบจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็มีแผ่นปิดด้านหลังนะครับมีตัวตะข่ายนะครับเพิ่มความเรียบร้อยให้กับตัวรถอีกนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้อง 360 องศาให้นะครับพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดในรูปทรงสปอร์ตนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นตัวระบบ MBUX นะครับไฟ ambient light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ 3 สีนะครับรองรับการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธนะครับ USB นะครับและยังใช้งานง่ายสะดวกเลยทีเดียวนะครับมี navigation ด้วยที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย เป็นรถครอบครัวได้สบายๆเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวรถเองก็ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับนานๆทีจะมีรุ่นแบบนี้เข้ามาที่ BENZ NK ใครที่กำลังตามหารถที่มีรูปทรงโดดเด่นเน้นประหยัดพลังงานนะครับและรถหายากแบบนี้คันนี้แนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมา 49,000 กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษนะครับปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่ 870,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับและถ้ายังไม่ถูกใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม NK ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆกว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 262 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า EP ที่ 263 จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ